ใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญ พบกับคำตอบนี้ในปันรู้สู่จอ ตอนบุญในบาตรค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาใส่บาตรหรือถวายอาหารพระสงฆ์แต่ละคนก็มักมีวิธีในการเลือกและจัดเตรียมอาหารที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะบางคนเลือกอาหารที่ตัวเองชอบหรือรับประทานอยู่เสมอ บางคนก็เลือกอาหารที่เห็นว่าน่ารับประทาน แต่หลายคนก็เลือกใส่อาหารตามความเชื่อ โดยเฉพาะเลือกเมนูที่ผู้ที่เคารพรักจากไปแล้วท่านชอบ หรือเลือกเมนูที่ชื่อเป็นมงคลมงคลอย่างขนมทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน มีใครเลือกอาหารแบบที่กล่าวกันมาบ้างคะ อย่างที่ย้ำกันอยู่เสมอว่าสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงในการเลือกอาหารใส่บาตรถวายพระสงฆ์ก็คือเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการ จากการศึกษาวิจัยถึงปัญหาภาวะโภชนาการในพระสงฆ์อย่างลึกซึ้งนั้นของโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคเราพบว่าพระสงฆ์ในกรุงเทพมหานครมีโรคอ้วนสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โรคเบาหวาน สิบเปอร์เซ็นต์ โรคคอเลสเตอรอลสูง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โรคความดันโลหิตสูง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และพบพระสงฆ์ที่มีรอบเอวเกินถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเลขที่กล่าวมานั้นเนี่ยแน่นอนว่าสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสุขภาพและโภชนาการของพระสงฆ์ในปัจจุบัน พระสงฆ์ในกรุงเทพมหานครฉันวันละสองมื้อ หรือบางรูปก็อาจจะฉันมื้อเดียว ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องฉันสัดส่วนของโปรตีนให้สูงเล็กน้อย เพื่อให้ได้ปริมาณโปรตีนที่เพียงพอ แต่เป็นที่น่ากังวลว่าปัจจุบันนี้สัดส่วนของสารอาหารที่พระสงฆ์ได้รับในแต่ละวันนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในส่วนของโปรตีนและใยอาหารค่ะ ปริมาณโปรตีนที่พระสงฆ์ได้รับโดยเฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน คือระดับนี้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าค่าที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้คนไทยบริโภค ก็คือ หนึ่ง กรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน คือพระสงฆ์เองเนี่ยได้รับโปรตีนเนี่ยเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองส่วนใยอาหารหรือผักนั้นเนี่ยพระสงฆ์จะได้รับเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ส่วนต่อวัน ซึ่งต่ำกว่าค่าที่แนะนำคือ สาม ส่วนต่อวันหรือ สาม ทัพพี ดังนั้นผักเนี่ยท่านฉันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เมนูอาหารที่พระสงฆ์ได้รับถวายนั้น ส่วนใหญ่มักเป็นเมนูเดิมๆ มักเป็นอาหารถุงที่จัดเป็นชุด เมนูหลักก็คือข้าวขาว ไข่พะโล้ หรือแกงเขียวหวาน แล้วก็ขนมหวานอีกสักหนึ่งอย่างซึ่งทำให้พระสงฆ์ได้รับแป้งและน้ำตาลสูง ส่วนผักปลาข้าวกล้องก็มีน้อย และอาหารก็ขาดความหลากหลาย จริงๆแล้วเนี่ยในการเตรียมอาหารใส่บาตรถวายพระที่ถูกต้องนั้น สิ่งที่ต้องคำนึงมากๆเลย คือคุณค่าทางโภชนาการของอาหารค่ะ การถวายอาหารแด่พระสงฆ์ควรเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ มีปริมาณเนื้อสัตว์และผักที่เหมาะสม เน้นอาหารประเภทโปรตีน ควรให้มีปลา ไก่ ไข่ ถั่ว ส่วนข้าวนั้นควรเลือกเป็นข้าวกล้อง หรือข้าวที่ผ่านการขัดสีน้อย ให้เป็นข้าวกล้องครึ่ง ข้าวขาวครึ่งก็ยิ่งดี หลีกเลี่ยงของทอด ของหวานและอาหารที่มีส่วนผสมของกะทิ เพราะในกะทิหรือว่าน้ำมันมะพร้าว มีไขมันที่เสี่ยงต่อสุขภาพอยู่ถึงร้อยละ แปดสิบ เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังควรระวังอาหารไขมันสูงชนิดอื่นๆ เช่นเนย เนยเทียม หรือมาการีน มันและหนังสัตว์ เค้ก ครัวซอง รวมถึงเบเกอรี่ต่างๆ อีกด้วย หลายคนอาจยังไม่แน่ใจในวิธีการกำหนดปริมาณอาหารที่เหมาะสมที่ร่างกายควรจะได้รับในแต่ละมื้อต่อวัน ก็อาจจะลองใช้วิธีกำหนดสัดส่วนง่ายๆ แบบที่กรมอนามัยแนะนำดูก็ได้นะคะ สูตร สอง หนึ่ง หนึ่ง อีกครั้งนะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง หลัก สอง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ ถ้าเราแบ่งสัดส่วนอาหารในแต่ละมื้อออกเป็น สี่ ส่วน ควรมีผัก สอง ส่วน โปรตีน หนึ่ง ส่วน และคาร์โบไฮเดรตอีก หนึ่ง ส่วนนั่นเองค่ะ สอง หนึ่ง หนึ่ง นี้ จะทำให้การดูแลคุณค่าทางโภชนาการด้านอาหารไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลย เพียงแค่ใส่ใจต่อสัดส่วนของสารอาหารที่ควรได้รับต่อวัน ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนและโรคเรื้อรังได้แล้ว หลักการที่กล่าวมาเนี้ยใช้ได้ทั้งกับการเลือกอาหารให้กับตัวเราเอง ครอบครัว และการใส่ใจใส่บาตร มาร่วมกันส่งเสริมโภชนาการพระสงฆ์และช่วยกันขับเคลื่อนให้สงฆ์ไทยไกลโรคด้วยกันนะคะ